นี่เราก็เดินขึ้นไป คาเฟ่มองน้ำนะ มองน้ำคาเฟ่ กินคู่กับอเมริกาโน่น้ำส้ม อ่ะสวัสดีครับผมเช่นเคยนะผมโบ๊ทจาก Story Later นะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปคาเฟ่ที่น่ารักน่ารักอยู่อันหนึ่งนะ แบบเจ๋งมากเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงวันนี้ฉายเดี่ยวนะเพื่อนอุ้งไม่มาอีกแล้ว เดี๋ยวเราต้องคือถ้ามาถึงแล้วอ่ะให้เราไปจองตั๋วกับน้องนะจะมีน้องนั่งอยู่คนหนึ่งเขาจะวอถามข้างในแหละว่ามีพื้นที่ว่างอะไรไหมตรงนี้จะเป็นที่ยืนรอนะ ขึ้นไปคาเฟ่เนาะ นะเราก็จะมารอกันตรงนี้นะหลังจากเราได้ตั๋วไปแล้วเนาะ เราก็จะมายืนรอตรงท่าเรือตรงนู้นจะเป็นท่าเรือที่เราขึ้น ที่จริงตรงนี้ก็มีไอติมนะใครร้อนๆก็กินรอก่อนได้เลย น้องเขาจะให้บัตรคิวมานะแล้วเราก็เดินมาที่เรือได้เลย มาคนเดียวเลยนะจ๊ะวันนี้ เนี่ยเราก็เดินขึ้นไป เป็นคาเฟ่นะ นี่ก็จะเป็นคาเฟ่นะ ไม่ไกลเท่าไหร่อยู่ตรงนี้ นี่ถึงแล้วนะคาเฟ่มองน้ำนะ มองน้ำคาเฟ่ เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกัน ครับโซฟาเบอร์ 10อะครับ อันนี้เขามีน้องมาบอกนะแล้วก็ นี่เป็นเมนูนะ ก็มีแบบพวกเบเกอรี่ของหวาน น้ำนะอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บหนึ่ง แนะนำเป็นอะไรให้ผมบ้างเนี่ย
ได้ค่ะพี่แนะนำนะคะจะเป็นตัวที่มีดอกจันด้านหลังนะคะลูกค้าน้ำเปล่าน้ำแข็งน้ำซุปข้าวเปล่าด้านบนได้เลยนะคะ
โอเค
ให้หนูมารับใบออเดอร์ให้นะคะ
ได้ครับ อ่ะนี่นะที่เมื่อกี้น้องเขาบอกแนะนำก็จะเป็นแบบ พวก เมนูที่เป็นดอกจันนะ เดี๋ยวผมจะลองอันนี้ละกันเดี๋ยวผมเอาเป็น ข้าวคลุกกะปิ หนึ่ง แล้วก็ น้ำอีกสักแก้วนึงนะ เป็นอเมริกาโน่ยูสุ สองอย่างละ ที่จริงเขาก็มีแบบมีเมนูอิตาเลียนโซดาอะไรพวกนี้ด้วยนะพวกที่เป็นสมูทตี้อะไรพวกนี้ เค้กก็มีนะแต่ผมคงจะไม่ไหวมาคนเดียววันนี้เพื่อนไม่ได้มาด้วย ผมก็สั่งเป็นสัก2อย่างก่อนละกันเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน่ากินขนาดไหนนะ นี่จะเป็นบรรยากาศร้านนะ ก็จะมีมุมแบบข้างในที่จริงมันมี2โซนนะแต่เขาให้มานั่งโซนเนี้ยมาคนเดียวเนาะ ก็จะเป็นแบบโซฟา นั่งแล้วก็สั่งอาหาร นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนั่งพื้นริมน้ำนะฝั่งนี้ สามารถ แต่โต๊ะเหมือนจะเลือกไม่ได้นะเพราะว่าคนมาเยอะ ก็เลยต้องนั่งตรงนี้นะ เดี๋ยวเราก็ไปดูอาหารกันว่าน่ากินขนาดไหนโอเค มาแล้วนะแก้วแรกเป็น อเมริกาโน่น้ำส้มนะ ตกแต่งได้น่ารักมากเลย หล่น อุ้ยหกเลยหกเลย เดี๋ยวชิมรสชาติก่อน สดชื่นนะ มีกลิ่นส้ม ส้มปนกาแฟ บรรยากาศริมน้ำจิบกาแฟนะเดี๋ยวเราผมสั่งไอ้ข้าวคลุกกะปิไปอีกจานหนึ่งเดี๋ยวดูว่าน่ากินขนาดไหน นี่อเมริกาโน่น้ำส้ม
อันนี้เป็นข้าวคลุกกะปิ
ครับขอบคุณครับ นี่มาแล้วข้าวคลุกกะปิของเรา อันนี้เป็นเมนูที่ recommend นะ2 ดาวอะติ๊กในใบอะ นี่น่ากินมาก กินคู่กับอเมริกาโน่น้ำส้ม แถมวิวให้ด้วย วิวริมแม่น้ำสวยๆโอเค เราได้ครบแล้วนะอาหารสั่งเป็นข้าวคลุกกะปิไป กับตัวอเมริกาโน่น้ำส้มนะ บรรยากาศดีนะวันนี้วันอาทิตย์แต่คนเยอะไปหน่อย เครื่องเขาก็เยอะอยู่นะมีพวกหอมแดงถั่ว กุ้งแห้งกุนเชียงไข่ครบเครื่องอยู่นะ ตกแต่งจานได้สวยมากเลย มีหมูหวานด้วย เห็นปะหมูหวานหมูหวานขออนุญาตชิมรสชาติก่อนนะอันนี้เป็นเมนู recommend นะ แรกแล้วก็บีบน้ำมะนาวใส่ก่อน ไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมไหมนะผมชอบแยกแบบแยกหมูหวานนะตักราดเอาไม่ใช่แบบคลุกไปเลย ผมก็จะเอาหมูหวานราดก่อน แล้วก็จะใส่เครื่องให้ครบ คำโตๆไป อร่อยนะ คือข้าวล้วนข้าวเรียงเม็ดเลยข้าวโคกิไม่เยิ้มไม่อะไรเลย หมูก็ไม่ได้หวานมาก บางร้านจะแบบหวานไปเนาะอันนี้ ดีเลย อันนี้ก็มาก็ควรสั่งนะ อีกอันเลยเป็นอเมริกาโน่น้ำส้ม ตัวนี้ก็ รสชาติดีนะ ไม่ได้ขม ไม่ได้ขมไปตัวน้ำส้มก็ตัดกับตัวกาแฟกาแฟกลิ่นหอม สองอันนี้ผมแนะนำให้สั่งนะถ้ามา เราบรรยากาศดีมากเลยรอบๆคาเฟ่มองน้ำนะ อยู่แถวนครชัยศรีเนาะ อยู่แถวนครชัยศรี มันเป็นแบบทางเข้ามาทางวัดกลางคูเวียงอ่ะ แล้วเขาจะมีที่จอดรถให้ แล้วเราก็หยิบบัตรคิวแล้วเราก็รอ เดี๋ยวเรือเขาก็จะมาเนี่ยล่องมาทางเนี้ย แล้วก็มาที่คาเฟ่นี้นะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวกินก่อนนะวันนี้ วันนี้ฉายเดี่ยวเลย เพื่อนอุ้งไม่มา บรรยากาศแม่น้ำท่าจีนนะอันนี้ขากลับเนาะ ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ ถ้างั้นใครที่เห็นคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ สวัสดีครับ